สวัสดีค่ะผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.ปริทรรศน์อยู่กับดิฉันจ่าสิบเอกหญิงชวันรัตน์กิ่งทองทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 ค่ะและในช่วงนี้นะคะมาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากทางเพจไทยคู่ฟ้าค่ะลดละเลิกบุหรี่คุณทำได้ 31 พฤษภาคมวันงดสูบบุหรี่โลกค่ะ คุณผู้ฟังคะวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกค่ะโดยองค์การอนามัยโลกเริ่มรณรงค์ครั้งแรกในปี 2531 เพื่อกระตุ้นให้ทุกๆประเทศจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เผยแพร่องค์ความรู้และส่งเสริมให้ประชาชนเกิดความตระหนักถึงโทษพิษภัยผลกระทบและความสูญเสียทั้งทางสุขภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เกิดจากการสูบบุหรี่และส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการลดละเลิกบุหรี่ค่ะสำหรับประเทศไทยปี 2566 ได้กำหนดประเด็นรณรงค์เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษเสพติดอันตรายเพื่อมุ่งเน้นสร้างการรับรู้ถึงอันตรายของการเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าและสารพิษต่างๆที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพมุ่งเป้าลดปัญหาการระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าและปกป้องเด็กเยาวชนไม่ให้เข้าถึงเพื่อมิให้กลายเป็นนักสูบหน้าใหม่ต่อไปค่ะ ดังนั้นมาเริ่มใช้วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นลดละเลิกบุหรี่กันใครมีคำแนะนำดีๆมาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะหรือสามารถปรึกษาแนวทางการเลิกบุหรี่ได้ที่ศูนย์บริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติโทร 1600 ค่ะ